สวัสดีครับ ต่อด้วย ID นี้เลยนะครับ น้ำแข็งเลเวล 7 นะครับ AR 47 กระบอกนะ เยอะอยู่นะเนี่ย ปืนย่อยเยอะอยู่นะครับ AKM เลเวล 1 ได้น้ำแข็งเลเวล 7 นะ 11,500 บาท ทวิตเตอร์ว่าง 1 นะครับ สะอาดเลยนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ 11,500 นี่ไปอย่างไวเลยนะ เดี๋ยวนี้ ID ขายยากขายเย็นนะครับ เดี๋ยวผม ID ฝากขายนะครับ เช่นเคย ID แอดพันไม่มีครับ แอดพันไม่เล่น โอเค ปืนอื่นๆตามนี้นะครับ ปืนพก กระทะนะ ไปดูชุดนะครับ ของก็พอมีนะ ไหวเท่าไหร่ลองต่อราคามานะครับผม ถ้าเขารับได้ลดได้ก็จะแจ้งให้นะ กระเป๋าก็อดซิลล่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนรถก็ท้ายมีอันหนึ่ง พียังไม่ได้เปิดประมาณนี้ ไปดูปืนอัพหน่อย เอ้ย ชุดอัปเกรด นี่กดผิดอยู่นี่แหละ อ่ะ มี AK 1 เลเวล 1 ปืนอัพมี 5 กระบอกนะครับ แต่ก็จะเป็นเลเวล 1 พวกนี้นะ ก็คือหลักๆได้เลเวล 7 น้ำแข็งนะ เลเวล 7 น้ำแข็งปุ๊บ ก็คู่กับตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ขายไป ID ที่ ร้อยเท่าไหร่ลืมไปแล้ว ID ที่184ตัวนี้ ID 185นะครับผม ดูทรงผมหน่อย มีอะไรบ้าง ตัวละคร ภาพลักษณ์ อันนี้ใบหน้าขาดหนึ่ง ของผม ไม่เปิด โอเค 11,500นะครับ แข่งเวล7โอเคครับ ก็มีประมาณแค่นี้นะ โอ้เดี๋ยวนี้ คู่หูสัตว์เลี้ยงนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย เกมมันเอาของมาขายจนแบบล้นเยอะเกินไปอะครับ ID มันก็เลยเหมือนแบบขายยากขึ้นนะเดี๋ยวนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยนะครับ ทวิตว่างหนึ่ง สวัสดีครับผม